ณห้องอาหารโรงแรมเวลา 7:45 น.เชอรีนเดินกระเพลกนิดๆเข้ามาในห้องอาหารขายังใส่ส้นสูงแต่พยายามเดินให้เหมือนปกติเธอพยายามยิ้มแต่สีหน้าซีดสรันยืนขึ้นจากโต๊ะน้ำเสียงเย็นเฉียบคุณเรียกตัวเองว่าเป็นตัวแทนองค์กร แต่ลงมากินอาหารยังสายแล้วสินค้าสำคัญที่เราต้องโปรโมทวันนี้อยู่ไหนเชอรีนยืนก้มหน้าขอโทษค่ะเชอรีนลืมไว้บนห้องจะรีบขึ้นไปเอาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ สรันเสียงดังขึ้นนี่มันแผนโปรโมทที่วางไว้เป็นเดือนคุณคิดว่าคำว่าขอโทษ แก้ไขอะไรได้ไหมบรรยากาศเงียบตึงพนักงานและผู้เข้าประกวดหันมามองสรันถ้ารับผิดชอบหน้าที่เล็กๆแค่นี้ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเวทีไหนทั้งนั้นเชอรีนเม้มปากแน่นก่อนจะก้มหัวอย่างเงียบงันแล้วเดินออกไปเงียบๆหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จสรันเดินตามหาเชอรีนเธอหายไปจากห้องอาหารหลังจากที่เขาว่าเธอต่อหน้าเพื่อนๆก็เจอเชอรีนที่ระเบียงโรงแรมเธอกำลังถอดรองเท้านั่งก้มหน้าลูบเท้าที่มีพลาสเตอร์แปะอยู่สรันยืนพิงประตูกอดอกคิดว่าพลาสเตอร์แผ่นเดียวจะปิดบังความจริงได้ทั้งหมดหรือไงเชอรีนตกใจหันมาแล้วรีบลุกยืนแต่เจ็บจนหน้าเหยเกขอโทษค่ะเชอรีนจะไม่ให้มันกระทบงานอีกสรันถอนหายใจเดินเข้ามาใกล้ทีหลังถ้าเจ็บก็พูดฉันไม่ได้จ้างหุ่นยนต์มาเดิน present แบรนด์เชอรีนเงียบไปแต่แววตาน้ำตาคลอเบ้าสรันเบาเสียงลงไปเปลี่ยนรองเท้าให้เรียบร้อย แล้วเอาสินค้าลงมาเชอรีนพยักหน้าเบาๆค่ะเจ้านายกล้องค่อยๆซูมออกเห็นภาพเชอรีนเดินกระเพลกเล็กน้อยแต่สีหน้าเหมือนคนมีกำลังใจขึ้นอีกครั้ง